อาณาจักรพิงกี้ สาวิกา เกือบตกเป็นคุณนายแดนภารตะ เป็นนักแสดงอีกคนของวงการที่เห็นกันมาอย่างยาวนานสำหรับพิงกี้ สาวิกา ที่ฝากผลงานเอาไว้อย่างมากมาย ที่ทราบกันว่าก่อนหน้านี้สาวพิงกี้เคยบินไกลไปเป็นนักแสดงที่อินเดียอยู่สักพักหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีข่าวเรื่องความรักบ้าง ในช่วงนั้นเคยมีข่าวลือว่าเศรษฐีอินเดียหลงสาวพิงกี้จนเตรียมซื้อบ้านติดภูเขาราคากว่า 20 ล้านบาทให้เลยทีเดียว บ้างก็มีข่าวว่ามีเสี่ยซื้อบ้านติดเขาราคา 8 หลักให้ ยืนยันมีตังซื้อเอง เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2566 พิงกี้ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการดาวกระจาย เกี่ยวกับกรณีที่มีคนมองว่าพิงกี้เป็นเด็กเสี่ย ว่าข่าวนี้เป็นข่าวมั่วมาก ไร้สาระ ไม่มีเสี่ยซื้อบ้านให้ตนแต่อย่างใด และถ้ามีคนซื้อให้จริงก็คงไม่เอา เพราะตนเองหาซื้อเองได้แน่นอน แต่ยังไม่ถึงเวลาเท่านั้น และหากย้อนกลับไปพิงกี้รับควงพระเอกอินเดียดินเนอร์ บอกตนไม่กล้าอาจเอื้อมขอคุยไปเรื่อยๆ เขาเป็นพระเอกในหนังของเรา เขามาทำงาน เขามาถ่ายหนัง คือล่าสุดเขามาถ่ายหนังที่เมืองไทย ถ่ายอยู่ซีนสองซีน แต่ไม่มีเรา เราเลยสนิทกับเขามาก เราก็เลยพาเขาไปเที่ยวไปกันสองคน เพราะว่าเราสนิทกัน ไม่ได้เอามือวางบนตัก คือคุยกันเฉยๆ เพราะคนอินเดียเขาจะมีออกท่าทาง ก็เป็นคนที่คุยกันค่ะ ด้วยความที่เราทำงานที่นู่นหลายเดือนมาก แล้วด้วยความที่เราสนิทกันค่ะ เหมือนเรามีเพื่อนคนนึงที่คุยได้ถูกคอค่ะ แล้วเขามาเมืองไทยเขาไม่มีเพื่อน ไปตอนกลางคืน เขาก็เรียกว่าดินเนอร์ เราก็ไปดินเนอร์กันปกติ บนดาดฟ้าที่คนเขาไปกัน ถามว่าโรแมนติกไหม ก็แสงเทียน ก็โรแมนติกค่ะ มันดูโรแมนติก แต่คนไม่โรแมนติก เข้าใจไหมคะ คือถ้ามีวิดีโอจะรู้ว่าเราคุยเรื่องอะไรกัน เป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ใช่เรื่องโรแมนติกนะคะ ถามว่าเขาเป็นคนพิเศษหรือเปล่า ก็ดูกันไปเรื่อยๆค่ะ เป็นเพื่อนกันไป แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ขนาดมาจีบนะคะ ก็คุยเฉยๆ เป็นเพื่อนกัน เพราะว่าเราเป็นนักแสดงด้วยกัน ถ้ามีอะไรที่เป็นมากกว่านั้นแล้วจะบอกค่ะ เพราะเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องน่าปิดบังเลย เมื่อย้ำถามว่าตรงสเปคหรือไม่ สาวพิงกี้ก็ถ่อมตัวบอก ฝ่ายชายเป็นถึงพระเอก ตนไม่อาจเอื้อม เขาเป็นพระเอกค่ะ เราไม่อาจเอื้อมเขา ถ้าบอกว่าเราก็เป็นนางเอกอยู่ ก็นี่แหละค่ะ ไปเรื่อยๆ ดีกว่า ถ้าไว้เป็นคนพิเศษเมื่อไหร่จะบอก ชอบเขาไหมเขาเป็นพระเอก แต่งงานเลยไหม ลุ้นกันมาก แต่ยังเป็นเพื่อนไว้ก่อน และในวันนี้นั้นเปิดภาพพิงกี้ลุคนี้สวยมาก ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจเพียบ ซึ่งเป็นรูปที่ตัวเองผมสั้นแต่งหน้า สุดสวยงาม พร้อมระบุแคปชั่นว่า ศิลปะแห่งการระบาย ขอบคุณข้อมูลจาก treesweet.info ค่ะ